ครับ สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ 4 โมงแลงครับ ของวันที่ 21 มิถุนา พาเจ้าร้อยโทออกมาฝึกครับ นกกะใหม่ เพนียดกะใหม่ ขนบ่ทันได้เต็มปานใดดอกครับ ใส่ไว้ต้นกฐินพาเพนี่ครับ กะบ่ทันมีนกป่าดอกพี่น้อง พอดีได้กล้องมาติดโทรศัพท์ครับ ภาพก็สิชัดขึ้นกว่าเก่า ก็ได้ความอนุเคราะห์จากพุ้นล่ะครับ พรานต้นสายป่า เพิ่นมีสองอัน เพิ่นเลยแบ่งให้อันหนึ่งครับ ขอบพระคุณเด้อนะครับ ทางพรานต้นสายป่าก็ดี ก็เลยมาทดสอบเบิ่งครับ คอยหัดคอยเฮ็ดไป จักสิซุมเป็นบ่เป็นเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ขันอยู่ครับ ก็ห่างจากเพิ่นนี่ก็ประมาณจัก 2 เซนครับ เทิงมันลมครับ บ่มีนกป่านกหยังมาขันหยังเลยครับ เพิ่นก็ขันอยู่หั่นล่ะนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ซุมเข้ามาแล้วก็ซุมได้ส่ำนี้แหละครับ เห็นมีนกป่าบ่ สิมีภาพกีฬามันๆ บ่มื้อนี้ เจิมเพนียดใหม่กล้องใหม่ <laughs> เป็นไดคือมิดอิงติ่งอยู่บ่ครับ เจ้าร้อยโทก็ขันหาอยู่ครับ ปรับกล้องปรับภาพยังบ่ทันเป็นครับพี่น้อง ก็สิมืดแหน่ เพราะมันย้อนแสงครับ ผมมาอยู่ในลี้อยู่ใต้ฮ่มไผ่ฮ่มหยังพี้ ก็ยังดีกว่าเก่าอยู่ดอกเนาะพี่น้อง มันแต่เก่าเอาไปใส่ไว้กกไม้ก็บ่เห็นค้อนเพนียด บ่เห็นโตนกต่อก็ส่ำเล่านิทานสู่กันฟัง อันนี้ก็ยังไคอยู่ครับ ซุมเข้ามาก็ได้เห็นนกต่อ ได้เห็นเพนียดอยู่ เห็นค้อนเพนียดอยู่ เบิ่งว่าสิมีนกป่าบ่ครับ เพิ่นก็ขันหาโยนหาไปเรื่อยๆ ครับ ขนก็บ่ทันเต็มปานใด บ่มีนกต่อครับ บ่มีนกเล่น เบิดแล้วครับ <laughs> ก็เหลือแต่นกแอบครับ สามตัว ยังเจ้าร้อยโทแล้วก็เจ้าเอ็มร้อยครับ กับเจ้ามดแดง สามตัวนี่ก็สิสลับกันออกแอบ ออกฝึกเนาะ เพื่อฮอดยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยัง หาที่เพิ่นเก่งให้ครับ เขาเจ้าบอกว่าอยู่เลาะนี่ครับ ก็บ่ไกลบ้านครับ ห่างจากบ้านประมาณโลหนึ่ง เขาเจ้าว่ามันขันดีดีว่าซั่น เจ้าของนาเพิ่น ก็เลยออกมาลองเบิ่ง หลังจากไปธุระกลับมาแล้ว มิดเลยครับ 4 โมงแลง เดี๋ยวนี้ก็สิ 5 โมงแลงแล้วครับ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ยังบ่ได้ยินเสียงนกป่าอยู่ครับ เอา รอเบิ่งจักคราวเนาะพี่น้อง คันบ่นี่ก็สิได้เมือล่ะครับ บ่มีอีหลีก็ดี เอาครับพี่น้อง คือสิบ่มีหยังดอกครับ เจ้าร้อยโทก็เซาขันล่ะครับ ใจไว้กลางต้น ต้นกฐินพาเพติดป่าอ้อยครับ บ่มีหยังครับ เดี๋ยวนี้เวลาก็ 17 นาฬิกา 15 นาทีแล้วครับ ชั่วโมงหนึ่งกับ 15 นาทีเนาะ ตะไม้นี่ บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย นกมันไปอยู่กรุงเทพฯเบิด <laughs> ทางอาจารย์หลายๆท่านต่ออยู่กรุงเทพฯ เพิ่นคือได้เอา ได้เอา เดี๋ยวมื้อละสามละสี่ละห้าเนาะ อยู่ทางโซนทางบ้านผมพี้ ทางอุดรบ้านดุงพี้ครับ 3 เดือนแล้วครับ ยังบ่ได้บายขานกอยู่จักโตเลยครับ เอา หมอก็ขันขึ้นอีกแล้วครับ เฮ็ดจั่งใด ขันแหน่เซาแหน่ไปหมอก็ดี นกป่าก็บ่มีมาใกล้ 3 เดือนบ่ได้บายขานกเลยครับ <laughs> ก็มีแต่นกฝึกอะพี่น้อง สามตัว นกต่อตัวหลักก็บ่มีครับ มีแต่นกฝึกช่วง เอาจั่งใดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจครับ กดไลค์กดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อนใหม่ก็ดี ผู้เพิ่นมาให้กำลังใจครับ ก็สิกลับไปหาพี่น้องสู่คนนั่นล่ะนะครับ ต้องน้อยๆ ค่อยเฮ็ดไปครับ ก็คือสิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ผมกับเจ้า <laughs> ร้อยโทก็คือสิจบไปเพียงเท่านี้ล่ะนะครับ คลิปหน้า โอกาสหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ แห้วบ่มีหยังครับมื้อนี้ หวัดดีครับ